สาม
สวัสดีค่ะ รัศมีแก้วโสมค่ะ จากรพสตกุสันเทียนอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ยินดีมากนะคะที่ได้มาอบรม รพสตผอรพสต ได้เจอเพื่อนแล้วก็ ประทับใจ วิไลสาธารณสุขสิรินธรอุบลราชธานีมาก เพราะว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ มาประชุมกลับไปก็ได้ปรับ เอส ซี เจ็ด ครั้งนี้คิดว่าทุกท่านที่มาวันนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้ได้กลับไปแล้วก็ได้ชำนาญการพิเศษทุกคนค่ะ ก็ขอเชิญชวนไปเที่ยวหนองบัวลำพูนะคะ ที่สถานที่ท่องเที่ยวของหนองบัวลำพูก็จะมี ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็มีวัดหลวงปู่ขาว คงเป็นเป็นเป็นจังหวัดใหม่นะคะ ที่แยกจากหนองบัวลำพูแยกจากอุดรธานี ก็ยังไม่มีอะไรที่ที่เด่นเท่าไหร่นะคะ แต่แต่ก็ มี มีงานที่เด่นๆก็จะมีช่วงนี้ก็จะ มีงาน พี ซี เอ ที่ที่มีท่านสาธารณสุขอำเภอได้ไปเป็นวิทยากรเกือบทั่ว ประเทศแล้ว <laughs> ค่ะก็ขอเชิญชวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ